สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพระรวย ตอนนี้นวลพระรวยกับสิพาพี่น้องมาพ้อกับปู่ธุดงค์เมืองเลยค่ะ สีได้สัมภาษณ์สดจากปู่ธุดงค์เมืองเลย งวดที่แล้วก็ เลข วิ่งปู่กับเขา งวดนี้ปู่สีได้ตัวใดหรือจับคู่ถือบอกกับไปตามปู่ธุดงค์เมืองเลยนำกันค่ะ
ก็เนาะปู
ให้เลขเด่นให้เขาเจ้าจับให้กันเอาว่าเขาจะไปวิ่งละเพื่อคนเขาจะกระจมมาอย่าบ่มีเงินนะ
ครับ ครับครับได้ครับ
เลขเด่น แต่ว่าเลขฝันกันนั่นที่ดอกเลขฝันกัน ฝันอยู่ฝันว่า มีโยมเขาจะมาบอกกันก็เที่ยวโถกันเล่ากัน เที่ยงว่ายังกันเถียงกันเล่ากันตามภาษา เนาะ
ครับผม
ให้นิมิตช่วงนั้นแหละ เล่ากันโถกันวันนี้เขาจะเอาไปเขียนเลขวันนี้ เขียนเลข เขียนเลขเขียนมันลอยมากเลยนะลอยมากเลยแหละ
ครับผม
เขียนตัวแรกเขียนมาหาสอง
โอ้เขียนตัวแรกเป็นหาสองติปู
เขียนตัวแรกหาสองตัวที่ตัวที่สองเป็นหาหก
ตัวที่สองเป็นห้าหก
บอกมันเลื่อนมากแม่นเลื่อนเลื่อนมากแต่ว่าเขียนกระดาษที่เขียนเส้นที่อากาศนี่แหละมันเลื่อนมากเขาเห็น
ครับโอ้มันลอยมากมันบ่ปู
มันลอยมากมันลอยมากนี่ความฝันในนี้มีเท่าเนี่ย
ครับในนิมิต ลอยมาก
เที่ยวโซโซพอดีโซกันแล้วให้เขาโยเขียนกันเบื้องกันนะมันมันลอยมาเขาเห็นมัน
ครับผม
ตัวแรก ตัวแรกเป็นหาสอง
ตัวแรกเป็นห้าสอง
ตัวที่สองเป็นหา ห้าสอง
ตัวที่สองเป็นห้าหกบ่ปู
แมนตัวที่สองเป็นหาหก แล้วว่าตัวตัวมีตัวที่สามเนี่ยตัวที่สามอ่ะก็ไม่ค่อยชัดแบบนี้
ตัวที่สามบ่ใครชัดติปู
มันชัดเลขแปด ได้เป็นหาแปดนี่แต่ว่าเลขหาก็ชัดเลย หลวงปู่ก็เลยว่ามาตีว่าได้เอาเลขสามตัวว่าเอาแปดห้าสองกับห้าหก
อืม แปดห้าสอง กับห้าหก
กับห้าหก
ครับโอ้ปู
วันนี้
แปลออกมาเสียเนาะครับ
วันนี้ วันนี้เลขเด่นนี่มัน
เลขเด่นมีตัวใดนะปูครับผม
เลขเด่นเด่นหก กับห้าเขียนไว้เป็นแถวนะ
เด่นหกกับห้า
หกกับเออเอาเอาขีดเส้นกลางไว้นะหกกับห้า
ขีด
วันนี้แถวที่สองมา ตั้งแต่เอาเลขสี่ซื้อกับเลขหกเอาเลขสองซื้อกับเลขห้า
สี่ซื้อกับหกสองซื้อกับห้า โอ้อันนี้เป็นคู่เด่นนี่เนาะเนาะปูเนาะ
อ่า ให้พิจารณาบ้างเอาเพราะว่ามันหลายหมดแล้ว
ครับครับ ให้โยมเพิ่นเบิ่งเอาเนาะปูเนาะ
ว่านี่ เสียเงินหลาย
อืม
พิจารณาบ้างดี
อืมที่จริงงวดก่อนที่กันนี่ถ้าเฮาใส่ไว้ตรงนี่มันสิเป็นเจ็ดกับหนึ่งนี่มันสิโป๊ะเลยเด้เนาะปูเนาะ
อืม นั่นเห็นด้วย
เรื่องว่าอะไรพิจารณาบ้างดีมันหลายงวดแล้ว
ครับครับโอ้นี่เนี่ยเฮาสลาดหน่อยมาตลอดเนาะปูเนาะ
ก็ยังว่าว่าพิจารณาเบิ่งเด้อยังว่าอยู่เนาะ
ครับครับโอ้งวดนี้
วันนี้นะ
งวดนี้สิได้สลาดขึ้นยื่นแล้วปู
พอดี ลุกมาทำวันแล้วมาจุดธูปพรพุ่มเจ้ากีเพิ่น
ครับผม
ว่ามีพ่นปลูกพ่นปลูกกันเนี่ยอยู่ใต้โพธิ์นี่บอกแง่เลยพ่นปลูกใต้โพธิ์
ครับผม
ก็เลยจุดธูปไปนี่ทำวันแล้วเลยจุดธูปมันได้แปดเก้าสามอย่างธูป
เลขธูปแปดเก้าสาม
อ่า มีตรงนี้ละ
แปดเก้าสาม
เลขธูปเรียกว่าเขาเรียกธูปกับเรียกกันเด่นเนาะ
ครับผม
เรียกกัน ฝันไว้ที่สร้างมันเป็นหนึ่งสามเก้ามันลงแต้มหนึ่ง
อืมโอ้แม่นนี่เดียวเนาะปูสร้างก็ได้สร้างก็ลงมาแต้มหนึ่งเนาะ
ลงมาแต้มหนึ่งส่วนมากเลยมันลงแต้มขึ้นแต้มนี่ละเลขอ่ะ
โอ้ส่วนมากอันเลขปูนิมิตเนี่ยมันขึ้นแต้มลงแต้มเนาะปูเนาะ
เป็น พัดใจมาแล้ว
ครับครับตั้งแต่ก
แต้มลงแต้ม
่อนๆผลคือกันเนาะปูเนาะ
แม่น ไม่ค่อยตรงไปนี่
ครับครับ
มันโดนนี่ตรง
แต่ว่าก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับเพราะว่าตัวเด่นงวดก่อนเนาะปูก็เด่นเก้าร่องหนึ่งเนาะครับ
อืม มาอืมเข้า
แม่น
อืมบาดนี้ตัวร่องก็มามีศูนย์มีเจ็ด
อีก อืม
พันบ่ได้ตั้งไว้ซื้อกันเนาะปูเนาะ ถ้า
แม่น
ถ้าตั้งไว้ซื้อกันนี่ห่วย
พิจารณาเบิ่งได้ตัวเราพิจารณาเบิ่งเด้อคันบ่มากับบ่เป็นหยัง
<laughs> ครับ ครับครับ
อ่าคันมาพิจารณาเบิ่งจับใส่หลายๆอาจารย์เบิ่งใส่กัน
ครับ
พิจารณาเบิ่งดีๆแต่มันมีโชคมีชัยแล้วแต่บุญวาสนาของแนวมันนี่เนาะ
เอ้า ครับเฮาก็เอาไปให้พี่น้องเพิ่นวิเคราะห์เอาเนาะปูเนาะ
อ่านี่ก็เอาเบิ่งเอาพิจารณาเบิ่งว่าเป็นจังไดเอ่อคันบ่นั่นก็ผ่านไปคันมันก็เข้าหูเข้าตาก็พิจารณาเบิ่งใส่กับอาจารย์อื่นเบิ่งกับสำนักอื่นเบิ่งว่ามันสิเป็นจังได
ครับ
แต่ว่าของหลวงปู่นี่วันแต่ปีหกสี่มาเลขเดือนนี่บ่ขาดจักเที่ยเข้าสู่งวด
ครับ
มาสู่
เลขเด่นของปูนี่บ่มีหลุดเนาะครับเนาะ
ตั้งแต่ก็มาสองตัวตั้งแต่ก็มาสามตัว
ครับ เลขเด่นไม่มีหลุดครับ
แม่นอยู่ปูเด่นมาทุกงวดเข้าทุกงวดเลขเด่นปู
นี่เลยจักเที่ย เข้าสู่งวด
จ้า
งวดแล้วงวดที่แล้วแล้วจังผมว่า
อืมงวดที่แล้วถ้าเขียนไว้ตรงกันนี่โป๊ะเลยแล้วเจ็ดกับหนึ่งอ่ะ
เด็ก ขาดเลย อืม
เลขเด่นนะ
ถือว่าเข่าแล้วเข่าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ
แต่ก็ถือว่าจะ จับคู่บ่ได้ซื่อๆเนาะ
อันนี้เอง
เลขทูปแห้งตรงๆได้
งานเลขทั่วไปรู้จักเลขกันมันก็เกิดแปดสามแล้วว่าแปดสามหนึ่งเนาะเลขถูก
แปด สามหนึ่งครับ ครับเลขทูปโอ้เลขทูปครับ พุ่มพุ่มคนแน่นอนนี่เลยปู เลขถูกแน่นอน
เลขทูปกันเขาทานอยู่พ่อนั่นอยู่พ่อหลายเทื่อแล้วที่มันเขาเลขทูป
ปู่จุดธูปอยู่บ่จ้างวดนี้จ้า
อืม
อยู่
โอ
ได้แปด
้แปดเก้าสาม
แปดเก้าสาม ทูป
ครับ
เพราะว่ามีก้นปวกอยู่ใต้โกฏิก้นแบบนี้เลย
โอ้มีพ่นปวกอยู่ติปูอยู่หันติ
อืม
อยู่ใต้กุฏินี่พวกกุฏิสูงนะ
โอ้อยู่ใต้กุฏิเลยปุ
ก้น้ปวกอยู่ใต้กุฏิ
ย แห้งคักตัวนี้แห้ง
ผมว่าแหละในลาเพิ่นเที่ยวเลี้ยงเพิ่นนี่ล่ะน้ำแดงน้ำมะพร้าวนี่ล่ะ
อืม
ครับ
เพิ่นก็เลยมา
โอ้
อันนี้มาปวดมาผาย
ครับ
จมปากจมคล้องไปนะ
เป็นพุ่มที่ดีมากตัวนี้มีพ่นอยู่ใต้กุฏิเนาะปู
ผมว่าโอ้ยปวกยังไง
อืม
โอ้โห
ที่เป็นกุฏิ
ปูอัน
อาพิจารณาเบิ่งเด้อ
ครับปูนิมนต์ทวนความฝันให้โยมฟังอีกนะครับผม
ญาติโยมแม่มีกันหลาย ต้นบอก
ทวนนิมิตนะครับให้ให้เพื่อนฟังอีกเทื่อนึงนะครับผม
อ๋อ เออความฝันเนาะความฝันฝันว่าเรื่อง นี่ คนมาโศกันหลายๆโซโศกันแหละเขาเรียกว่าเว้ากันแล้วเขาเรียกว่าเขียนเลข เขียนเลขให้กันเบิ้งกันนะ
ครับผม
เขียนเลขกันเบิ้ง พอดีเขียนเลขกันเบิ้ง มันก็ลอยมาก คือแก่มันลอยมาเลือดมาเขาเห็นนี่นะ
ครับผม
ตอนแรกก็หาสอง นี่ลอยมาอีกห้าสองตัวที่สองลอยมาอีกเป็นห้าหก
ห้าสอง ห้าหกอันนี้ตัวที่สองเนาะปูเนาะ
ตัวสองห้าหกลอยมาเลือดมาแล้วเห็นเพียงกันเป็นภาพเขานี่ละ คนโซกันหลายๆละ อันนี้ตัวที่สามมันว่าชัด แต่ว่าเลขแปดชัดอยู่แต่ว่านั่นตัวทั้งหน้าว่าชัด
โอ้เลขแปดชัดอยู่แต่ตัวข้างหน้าบ่ชัดติครับ
ก็เลย แปดข้างหลัง มันจะเป็นหาแปดที่หกแปดถึงเต็มว่าชัดก็เลยว่าเอาวันตรงความว่าชัด
อืม
ครับผม
ถ้าเอาเห็นจุดชัดแต่ว่าแปดแล้วเอาแปดมาใส่แปดห้าสอง
เบิ่งสถิติเก่าก็ได้ตัว
โอ้ปูเลยมาจับใส่ไม้เป็นแปดห้าสองเนาะปูเนาะพอมันชัดแต่แปดครับ
อ่า ตัวเลขหาเลขหกก็ชัดนะ
อืมครับผม เป็นแปด
ก็ไม่ใช่
ห้าสอง
ก็เลยเป็นแปดห้าสองกับห้าหกเอาสองตัว
ครับเอาสองตัวเนาะครับ
กับเลขที่ เลขเด่นจะคำนวณเท่านี้ หก เลขขีดแล้วก็เลขห้าแถวที่สองกับเลขสี่ขีดแล้วก็เลขสอง
ครับผม
ครับ เอามันก็เข้ามา
ในเลขหก ตรงกับเลขสี่
นี่มันเข้า
เลขห้าตรงกับเลขสอง
มันก็เข้ากันก็หาสองเลยนี่นี่ถ้าตรงเนี่ย
อ่า
น่ะหา
เลข
อืม
ห้าสอง
ห้าสองกับสองสี่
ครับ ฝันกับหาสองครับอืม
เออมันตรงกันมันแถวเดียวกัน พิจารณาว่าไงดีไปทางหมุนไปทางไหน
ครับ
หมุนไปได้
อืม
ให้พี่น้องเพิ่นหมุนเอาเนาะปูเนาะให้ญาติให้โยมเพิ่น
นะ
นั่น
เอาเปียหน้าบางเพราะว่ามันสามงวดแล้วมันเขาอยู่เนี่ยเลขเด่นน่ะ
หมุนเอา
ครับ
ไม่ตัวหนังสือขึ้นหน่อย
จับใส่กันเลยครับเลขเด่นนะ <laughs> ถืออีกละงวดนี้ถืออีกถืออีกงวดนี้ครับ
มันก็พาไปแจเด้อ มงคลโชคตั้งแต่ปี
ครับผม
หกปีมานี่เลขวิ่งของมังปูน่ะ
ครับ
เลขเด่น
ครับ
มันของทั้งว่อง
อืม โอ้แน่นอนแน่นอน
เลขเด่นนี่บ่เคยหลุดเลยเลขของปูนี่เข้าตลอด
ผมจะรอพระพาได้งวดใกล้จะสิ้นปีแล้วนี่
ครับผม
ครับ
ตั้งแต่เขาสามตัวตั้งแต่เขาสองตัวเป็นงวดพวกเขาไม่ไม่เขาตัวนึงหรือไม่ดอกแม่งพอนั่นเนาะ
ครับผม
จะลำบากไม่เขาสองตัวอะไร
วันนี้ก็บ่แน่นะปูอาจกันก็ได้
บ่เนี่ยเนาะบ่เนี่ยยังไม่ยังมันกับบ่นี่ก็ว่าเนาะของของบ่จักเนาะ
ครับทุกอย่างมันเป็นไปได้ครับ
ของบ่จักเพราะว่าเพิ่นหมอนี่พวกบางกอกเพิ่นบอกอยู่เมืองเลยพี่เนาะ
ครับ
ปูอัน
มาดูเนี่ยเนาะ
สำหรับงวดนี้ถ้ามันนั่นปูสิเน้นตัวใดครับผม
อืม
นะ
ปูสิเน้นตัวใดงวดนี้ครับ
เอ็น
ตัวเน้นตัวมาก
มักนี่แล้ว มักสองหา สองหาสอง
อืม ครับ
ปูมักสองห้าห้าสองว่าซั่น
สองหา สอง
เอาขีดเส้นใต้เพิ่นว่า
ขีดเส้นใต้เนาะปูเนาะ
ตะวงสิบ่เข้าว่าซั่น
สองหาหาสองอะไร
เออ
<laughs> เข้าเข้าเข้า <laughs> ขีดเส้นใต้เลยเอา
ครับผมครับผมขีดเส้นใต้ให้เพิ่นแล้วครับผม
ได้
เอาจังซี่ล่ะ
ตัวนี้มันเป็นสี่สามนี่มักสี่สามกับสองนี่แหละสองหากับสี่สามสี่สองกับสามตัวไป
อืม
เออ
สี่สามสี่
สองห้าสี่
มีมี
สอง
ว่า
สาม
สี่สามอีกบ่ครับ
เพราะว่าสี่สามมาฝันเพื่อนนี่
โอ
โอ้สี่สาม้ฝันเมื่อคืนนี่ว่าซั่น
สี่สามเขียนเพิ่ม
เอาเป็น
เชื่อม
สี่สามนั่นวะ
สี่สาม
เพื่อนตัวอย่างว่าฝันมาเพื่อนเนี่ยเพราะ
เอา
สี่สองนำ
ว่าเพราะว่าเลขมัน
เอา
เอาเห็นเนี่ยเอาเลขสามเลขสามร้อยไว้เห็นครับตัวเดียว
อืม
อันนี้เป็นร่องซะเอา
เลขสามร้อยไม่เห็นตัวเดียวที่เมื่อคืนนี่ที่ปู
เอา
อ่าเห็นตัวเดียว
ปูก็เลยจับมาใส่กับสี่
อ่า
อ่า มั่นใจ <laughs> มั่นใจจะคิดว่ามันจะไป
ครับครับ
ครับครับครับ
สองหาสองเออหาสองสองสี่
เอาตัวร่องไป
สามสี่เหลือ
ครับ
ครับ
สาม
ครับ
ครับ
ตัว
ครับครับเอา
ครับก็อยู่ในในกลุ่มเลขเด่นเหมือนเนาะปูเนาะ
อย่างนั้นล่ะ
อยู่ในกลุ่มเลขเด่น
เนี่ย
ปูมีหยังสิฝากถึงญาติถึงโยมบ่เนาะครับผมนิมนต์เลยครับ
เออ ฝากแอดมินแอดมินของสอพระโชคของนวลพารวยของมงคลโชคเด้อ
ครับ
ไอเดียงกับพิจารณาว่าไงดีเด้อเบิ่งเพราะว่า ความนิมิตความฝันของหลวงปู่กับเออ มันก็บ่นั่นกับปานไหนดอกแต่ว่าเลขกันเด่นเนี่ยมันเข้าสูงวดเด้อ ลวกเกิดขาดจังหวะเลขเด่นพิจารณาเบิ่งเลขสี่โตนี่ล่ะ พิจารณาเบิ่งให้ดี คันเป็นยังไงล่ะคันมีโชคมีชัยก็อย่าลืมเด้อก็ทางวัดทางว่าเพิ่นก็ได้สร้างแปลงอยู่กำแพงเฮ็ดหัว วัดว่าอารามเฮาไปมีจิตใจใส่ศรัทธาก็เด้อ ติดต่อพศป้าโชค นวลพารวยเด้อกับมงคลโชคเด้อ
ครับ
ครับผมครับผม
จะเป็นสะพานบุญให้ครับ
ขอให้ญาติโยมแม่ทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โลกไปยมกรรมไก่ขอมีอายุวันนะสุขะพละสาธุ
สาธ
สาธุสาธุ
สาธุครับ
ค่ะสาธุ
ุ
เอาเสริม
เอาละสิบนาที
สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อถ้าพี่น้องโชคหมานกับปู่เฮาครับ ทางช่องทุกช่องครับมงคลโชคนวลผ้ารวยกับพร้อมที่สิเป็นสะพานบุญให้พี่ให้น้องตลอดเวลานะครับเด้อขอให้ ถ้าผู้ใดมีจิตศรัทธาอยากร่วม
ทางกำแพง
ทำบุญอยากสร้างกำแพงกับปู่ธุดงค์เมืองเลยครับ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็ขาดปัจจัยหลายอยู่ว่าซั่นครับพี่น้องที่ วัดของเพิ่นถ้าพี่น้องโชคดีหรือว่าบ่โชคดีถ้าพี่น้องอยากจะร่วมทำบุญครับ ก็ได้ตลอดเวลาครับ ทางช่องยินดีที่สิเป็นสะพานบุญให้พี่ให้น้องเฮาทุกผู้ทุกคนครับสำหรับ งวดนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ ให้ร่ำๆรวยๆเฮงๆครับสาธุสาธุโชคดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
โชคดีสวัสดีค่ะ